ไงครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันใน Dandy World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเล่นเจ้าตัวละคร Yatta กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับเราจะไปเล่นแบบทีมอะนะ ซึ่งครั้งก่อนเนี่ยเราเล่นแบบโซโล่ไปแล้วใช่ไหมบอกเลยว่าโคตรนานนะฮะ เป็นชั่วโมงเลยอะประมาณ 2 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ครั้งนี้เราจะมาเล่นแบบทีมกันนะฮะดูว่าเราจะไปได้เร็วเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องบอกเจ้าตัวของ ticket หรอกมั้งว่า ticket อันไหนมีความสามารถอะไรนะครับ ซึ่งในครั้งก่อนเนี่ยเราได้เอาเจ้าตัวของ Party Popper ไปใช่ไหม ซึ่งอันนี้บอกเลยว่ามันอะไรที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ ก็คือไม่เอาไปดีกว่านั่นแหละ <laughs> คือมันไม่ค่อยดีหรอกนะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมว่าเราจะไปได้กี่ชั้นนะฮะ ticket แต่ละคนผมว่าน่าจะตายว่ะ ดูจากทรงแล้ว ticket ทุกคนกากมากเลยฮะ มาชั้นแรกฮะท่านผู้ชม ก็ขอเดินไปทางซ้ายหน่อยกันแล้วกัน ขอดูตัวหน่อยโอ้โห มาก็ GG เลยเหรอ ชั้นแรก GG นี่ไม่ดีนะครับ บอกไว้ก่อน ถ้าเราเก็บของมันจะขโมยไหมเนี่ย ในซอกมุมนี้มีเครื่องหรือเปล่าครับพี่ชาย มีบล็อกเทนด้วย เพื่อนไม่ปั่นเครื่องเหรอ เอ้ยบล็อกเทนมา เพื่อนจะออกไปดันโดนแล้วนั่นน่ะ โดนบล็อกเทนไล่ปะน่ะ ไม่น่าโดนนะฮะ โอเค สกัดเครื่องก่อนฮะ เพื่อนมาทำอะไรลูอี้ โอ้ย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 มาจัดการตีดิ <laughs> หนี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 ก่อนหนีก่อน โดนตีเลย <laughs> โอเคฮะ ดีนะผมรอดออกมาได้ สแคปยืนทำอะไรเพื่อน เอ็งจะยืนเป็นตัวถ่วงไม่ได้นะเพื่อน <laughs> ยืนเป็นตัวถ่วงเลยอะ ผมว่าผู้เล่นสแคปหลายๆคนนี่ท่าทางน่าจะไม่รอดว่ะ อ๋อมีคนสกัดเครื่องอยู่ตรงนี้ อีกเครื่องนึงมันอยู่ไหนเนี่ยจะบอกได้อยู่ตรงนี้ยังไม่เสร็จ โอ้โห เห็นสกัดมาตั้งนานนะเนี่ย เอา ให้ผมสกัดกันได้นะเพื่อได้ช็อกโกแลต <laughs> ไอ้กล่องช็อกโกแลตอะอยากได้มากๆเลยบล็อกอูอะที่ผมแบบโอ้โหโคตรจะไม่ชอบเลยมันเกิดโคตรบ่อยอะเพราะผมปั้นอะ ทุกคนเข้ามาเป็นเรียบร้อยฮะ สภาพรอแรกก็น่าจะมี <laughs> โอเคไม่มีของดีขาย ชั้น2มีอะไรบ้าง ก็ชั้นเดิมๆแหละไม่มีอะไรหรอก ขอเก็บหน่อยคอนนี่สายชิวฮะ เป็นตัวที่ไม่ได้เก่งห่าเลยหรอกนะ ตรงนี้มีการถึง2เครื่องฮะ ผมขอสกัด1แล้วกัน เพื่อนสกัดทางไหน ทางโน้นผมก็สกัดทางนี้ โอเคได้อะไรมาบ้าง ได้ช็อกโกแลตฮะ แล้วก็อะไรวะเนี่ย โอ้ speed candy ฮะ เก็บไว้ อันนี้ของดีฮะ เสร็จเครื่องแล้วเหรอ ว้าว เสร็จเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ทิชาอยู่ทางนี้ แล้วเองไปล่อเข้าไปในลิฟต์แล้วจะเข้ายังไงล่ะเพื่อน เอาออกก่อน โอเค เยี่ยมฮะ รู้สึกว่าเจ้า ลูกโป่งเอ้ย ไปเลื่อนเลยเรื่องทำไมเนี่ย เอาแล้ว เอาใช้ skill สิ อ๋อ ไม่มี skill หรือไงวะ ลด speed twisted 5% ดูท่าทีน่าจะไป แป๊บนึง ออกก่อนนะฮะมันไล่ผมแป๊บนึง มันไม่ออกไปด้วยฮะ เพื่อน เองรับจบไปแล้ว <laughs> เดี๋ยว แล้วเพื่อนจะไปวิ่งล่อมันทำไมเล่ามาโถเอ้ย โอเคจีจี้อีกแล้วเหรอชั้นนี้ก็พบกับจีจี้อีกแล้วฮะ เยี่ยมไปเลยเจอเครื่องฮะสกัดหน่อย โอ้เสียงประกาศฮะอย่าไปสนใจเลย โอ้เสียงประกาศ2รอบเลย โอเคฮะมันได้อะไรวะเนี่ยช็อกโกแลตไปแล้ว ผมไปแล้วฮะผมไม่อยู่แล้ว สงสัยว่าเครื่องจะอยู่แถวนี้กันหมดแล้วแหละเพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะมีเครื่องอ่ะเพื่อนทำเลย โอเคฮะมีคนทำเครื่องตรงนี้อยู่แล้วก็เครื่องตรงนี้เยี่ยมฮะโอ้ยผมตกใจ scav เอา ใครตายวะเนี่ยผมตกใจ scav เมื่อกี้ดีฮะผมคิดว่ามันเป็น Twisted เดินอย่างนี้ เอา Twisted อยู่ตรงนั้น2ตัวเลยครับความซวยบันเกิดแล้วเพื่อจะไปล่อมันทำไมอะเพื่อจะไปล่อมันหรือไง ออกมาเร็วๆเข้าโอ้ติดติดติดแป๊บนึงเดินมาทางนี้ฮะ เฮ้ยแต่ละคนคือเองเล่นไม่เป็นอะ โอเค โอ้ชั้นนี้ฮะ ชั้น4ไฟดับแล้วใครตายเลยเนี่ยอ่ะเก็บมาก่อนฮะ ลูอี้ ใครมันตายเนี่ยยูเกิดมาแบบลิฟต์เพิ่งเปิดไปถึง2วิตายแล้วเหรอ เร็วจัดเลยฮะ โอเคสกัดเครื่องก่อนฮะตรงนี้ ใครมันล่อมาเนี่ย ผมโดนนะเนี่ย แต่ผมก็รอดฮะไอ้เจ้านี่มันล่อมาหาผมแน่เลยเว้ย เกือบไปแล้วฮะเมื่อกี้นี้เกือบโดนไอ้เจ้ากระดาษเช็ดขี้มันฆ่าผมแป๊บนึงหลบก่อนหลบก่อนเอ้ยไอ้ดีดิ ลูอี้ทำอะไรมันจะโดนผมเดี๋ยวก่อน ไอ้ลูอี้เองเป็นเพื่อนที่ไม่ดีเลย โอเค โอ้ ของกากาฮะเก็บกินให้หมดนั่นแหละเยี่ยมตรงนี้มีเครื่องอยู่กำลังสกัดอยู่ใกล้เสร็จแล้วด้วยไป GTE ฮะกับลิฟต์ เข้าลิฟต์สภาพเลือดสภาพเลือดโอ้พระเจ้าทุกคน โรเจอร์เลือด1บ็อกเทนเลือด1ลูอี้เลือด1ฟินเลือด1โอ้ผมเลือด3ไอเราเก่งไง <laughs> โอเคชั้นนี้ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้งนะไอพวกเองน่าจะไม่ตายกันหรอกมั้งนะดูจากทรงฮะมีตัวอะไรบ้างเพื่อน เม ลูอี้กับไอ้กุ้งถ้าเองตายเพราะไอ้กุ้งนี่ บอกไว้ก่อนเลยนะโคตรกาก โอเคฮะมีคนปั่นเครื่องข้างในนี้อันตรายนะเนี่ย ใครมันเห็นเนี่ย ไอ้เจ้ากุ้งโอ้ย มันชื่อชิปโปนะแต่ผมจำมันไม่ค่อยได้ผมเรียกมันในกุ้งแล้วกันนะฮะโอ้ชั้น5ก็มี5เครื่องแล้วฮะรู้แล้วทำไมมันถึงตายกันบ่อยๆนะฮะมันใช้ stamina กันโคตรเปลืองอ่ะแล้วคือแบบไอตอนที่จะวิ่งหนีอ่ะมันก็ไม่มี stamina ใช้จนมันตายกันนี่แหละมีเครื่องตรงนี้เครื่องสุดท้ายต้องรอปั่นก่อน อ้าวให้ผมปั่นเดี๋ยวปั่นเอง <laughs> ให้ผมปั่นเอง ชิบหายตัวอะไรวะไอ้กุ้งโอ้โหหลบทางนี้ฮะที่ปลอดภัย โอเค ผมปั่นต่อ <laughs> ผมสกัดต่อฮะผมไม่ให้อ่ะ ผมไปแย่งน้ำหมึกเขาบอกว่าวะ เขาจะเอาน้ำหมึกไปทำอะไรหรือเปล่ามันโอ้ยไปซื้อทำไมอ่ะอยากได้แดนดี้อ่ะมากับชั้นที่6ฮะโอ้ my god ชั้นที่6นี่ไอชั้นนี้ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะ ที่ผมดูนะแต่โอ้ยโอ้ยมันบุฟเฟ่ต์ปะเนี่ยไม่น่าใช่บุฟเฟ่ต์นะมันลอกกันไปหมดแล้วอ่ะงั้นผมเดินชิวๆแล้วกันตรงนี้มีเครื่องอยู่ฮะขอสกัดหน่อยก็แล้วกัน ใช้ไปเลยฮะ โอเค <laughs> ไข่ตายนะโอ้ยก็ตายเร็วเกินเนอะตรงนี้มีเครื่องฮะสกัด โอเคโอ้บล็อกโอฮะ ได้มาจนเบื่อแล้วอะตัวละครตัวนี้จะเป็นเบาหวานอยู่แล้วฮะกินแต่บล็อกโอ โอ้ตรงนี้มี2เครื่องฮะไม่มีใครมาสกัดเลยผมรับจบแล้วกัน <laughs> ตายกันรัวๆเลยอะเดี๋ยวนี่เจอตัวอะไรอะมันก็แค่กุ้งกับไอตัวอะไรวะผมจำไม่ได้ละไอกุ้งกับไอป๊อปปี้หรือเปล่า แค่2ตัวกากๆแค่นี้พวกเองก็โดนไล่ตายกันแล้วเหรอเนี่ยเอา มาดูฮะมาดูผู้เสียชีวิตกันฮะ ว้ายรอดเหรอโคตรโหดอ่ะเอา <laughs> โอ้ยเหลือโรเจอร์คนเดียวแล้วมั้งเนี่ยดูทรงแล้วนะฮะ ผมจะได้ solo run อีกครั้งแล้วฮะชิบหายเหลือกันอยู่2คน โอ้ได้เจ้าตัวของหัวใจมาพอดีเลย มันยืนนิ่งไปเลยอ่ะแบบค้างไปเลยอ่ะ โอเคฮะชั้นที่7โอ้โหไฟดับก่อนที่ไอ้เจ้าเสียงจะมาอีกฮะ <laughs> คอนนี่กับคอนนี่ ตรงนี้มีเครื่องฮะตรงนี้ค่อนข้างยากนะสกัดไปก่อน yes โอเค candy ไม่ได้ดีอะไรมากฮะมี candy ปั่นเครื่องเท่านั้นเองตรงนี้มีเครื่องฮะสกัดเลย มีลูอี้อยู่ โอเค อ่ะได้ speed candy มา อีกอันนึงไม่มีประโยชน์ฮะ <laughs> ตรงนี้มีเครื่องตรงนี้แอบยากนะถ้ามีไอ้เจ้าเพเบิลอยู่ อย่าว่าแต่เพเบิลเลยถ้าหากแดนดี้มันอยู่ด้วยอ่ะโอ้โหบอกเลยโคตรยาก โอเค ของดีๆไม่มีฮะมีเศษขยะให้เอาโอเคเอาเศษขยะเอามาเอาเจอเครื่องตรงนี้สกัดเลยฮะ ได้เวลาวิ่งราวฮะ มาแล้วฮะมาตรงนี้ไปไอ้ส้น <laughs> ผมไม่เห็น ไอ้เจ้าลูอี้มันดักตอนไหนอ่ะผมยังไม่รู้เลย น้ำหมึกเดฟสกัดโคตรไวอ่ะตัวละครตัวเนี้ยไม่รู้จะไวไปไหน เจอเครื่องหน้าลิฟต์เลย สกัดเลยฮะ โอ้พระเจ้าไอ้เจ้าคอสโมมันเข้ามา ดูทรงมันตามันน่าจะถั่วฮะไม่เห็นหรอกมีอยู่ข้างเดียวอ่ะตามันอ่ะ ตรงนี้มีเครื่องให้สกัดสกัดเลยฮะ โอเคเอา speed candy มา โอ้ ในรอบนี้มี Yatta ด้วย ผมเรียกว่าไอ้เบาหวาน ใครไล่เนี่ยโอ้โห Yatta แล้วทำไมตรงนี้มันเหลือที่ไอ้ที่หลบเขาหนีเนี่ย โอเคแล้วก็โอ้โหเพื่อนรับจบเครื่องนี้เลยเหรอ ผมไปรอหน้าลิฟต์ก็ได้ โอ้ รู้สึกก็ไปรอหน้าลิฟต์ไม่ได้ฮะคอสโมมันดักอยู่ แล้วดันมาทางนี้อีกเยี่ยมไปเลย โอ้ยเทคซาวี่ฮะเอาเทคซาวี่มาลดเวลาในการสกัดเครื่อง5วินาที ชั้น9มี3เครื่องเลยฮะตรงนี้ ขอที่ปลอดภัยไว้ก่อน เยี่ยม ไม่ได้บล็อกโอมีเครื่องกลางฮะเครื่องกลางนี้เครื่องอันตราย แต่ไม่เป็นไรฮะผมสายชิลอยู่แล้ว รับจบได้เสมอ โอเค speed candy เอามาฮะ เอาไว้วิ่งราวโอเคเยี่ยม มันจะเห็นไหมเนี่ย ตามันน่าจะถั่วนะมันคงไม่เห็นหรอกเยี่ยมไม่เห็นจริงด้วย อ้าวถ้ามันวิ่งเดินมาทางนี้มันก็เห็นสิปะโถเอ้ยโคตรเหลี่ยมเลยเฮ้ยผมเจอยาฮะ <laughs> ใช้เลย <laughs> เรียบร้อยไอ้เจ้าโรเจอร์ไม่ได้แล้วผมเอายาเรียบร้อยแล้วไปแล้วฮะเอ้ยบล็อกโอเก็บมาฮะ ไปแล้วไปแล้วมาดูซิว่าเจ้าแดนดี้มันจะขายของดีหรือเปล่า ชั้นที่10ฮะ <laughs> ไฟดับโคตรบ่อยเลยไอ้แดนดี้เอ็งจ่ายค่าไฟบ้างไหมเนี่ย สงสัยไอ้แดนดี้ไม่มีงบจ่ายค่าไฟฮะเราไม่ซื้อของของมันไง มีเครื่องกลางฮะ ตัวอะไรเห็นผมเนี่ย ตัวอะไรเห็นโอ้ฟินเหรอ โอ้ตัวอันตรายฮะอันตรายเพราะไอ้เจ้า skill มันเนี่ยแหละ ที่เมื่อเราปั่นเครื่องเสร็จมันจะ slow เรา5วินาทีอะ